โอ้ย คนใจร้าย ทะเลสะอาดแต่ก้นบุหรี่มันเก็บยาก สั่งอะไรมากินไหมคะ
น้องค่ะป้ามีของทอดจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า อุดหนุนป้าหน่อยนะคะ35 3 กล่อง100
ได้เลยค่ะหนูจะเปิดบิลป้าเอง
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยกุ้งหอยปูปลาอาหารทะเลมากมาย
จ้า
ป้าจ๋า
จ้า
แถวนี้อากาศดีเนาะไม่มีคนสูบบุหรี่เลย
ไม่มีค่ะ
ถ้าเกิดว่าสูบบุหรี่จะโดนอะไรบ้างคะ
ปรับ100,000 บาทค่ะ
ปรับ 100,000
จำคุก1 ปีทั้งจำทั้งปรับจ้ะ
จำคุก1 ปีด้วย
จ้า
อุ้ยนี่คือเขารู้กันหมดทั้งชายหาดเลยป่ะคะ
จ้า รู้แล้วจ้าถ้านักท่องเที่ยวมาไม่รู้ก็แม่ค้าเขาจะบอกจ้ะ
โอ้ยน่ารักจังเลยนอกจากขายของแล้วเป็นประชาสัมพันธ์ชายหาดด้วย
จ้า มี จ้ามีตู้กระจกอยู่ฝั่งนู้นจ้ะเขาให้ไปดูฝั่งนู้นจ้ะในตู้กระจกจ้ะ
ค่ะ อ๋อ หมายถึงแบบคือเราคนพื้นที่เรารู้แหละเรารู้ข้อมูลถ้าเกิดว่าเนี่ยยังแขกมาไม่รู้เริ่มละ
จ้า ถ้านักท่องเที่ยวมา จ้า จ้าก็ต้องบอกเขาจ้ะ
ป้าจะบอก
จ้า บอกว่าเขาไม่ให้สูบบุหรี่จ้ะ
เนาะ ไม่ให้สูบบุหรี่นะจ๊ะมานั่งเที่ยวชิลๆอย่าให้คนอื่นเหม็นเลยจ้า
จ้า จ้า ถ้าสูบก็ให้ไปสูบข้างนอกจ้ะตู้กระจก
ตรงไหนอะตู้กระจกข้างนอกมีพื้นที่กั้นไว้ให้อยู่
ฝั่งนู้นจ้ะ จ้าจ้าเขาทำให้ไว้ตู้กระจกไว้ จ้ะ
แล้วพวกเศษขยะพวกนี้ ใครมาเก็บอะคะป้า
ก็มีแบบพวกนักศึกษาอะไรเนี่ยจ้ะพวก แบบว่ามีพวกนักศึกษาจ้า
จิตอาสาอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
เขาก็มาเก็บแล้วก็เทศบาลก็เก็บจ้ะ
แล้วเก็บหมดไหม
ก็เก็บทุกวันจ้ะมีรถขยะจ้ะ
เก็บทุกวัน ขนาดไม่ให้สูบแล้วก็ยังอยู่เพราะว่าของเดิมมันยังอยู่เนาะ
จ้าจ้า
ครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าว สวัสดีครับ
ทำอะไรกันคะทั้งจำทั้งปรับอะไรคะเมื่อกี้หนูได้ยิน
ให้น้องว่าฟางดาราใช่ไหมครับ
อุ้ยตายแล้วใช่เหรอคะใช่
สวยสวยจริงเลยครับ
ดารา นี่ขนาดไม่ค่อยแต่งตัวนะคะวันนี้ <laughs> สวัสดีนะคะ
ครับ ครับอ๋อ สวัสดีครับยินดีครับที่ได้มาเที่ยวชายหาดบางแสนแล้วครับก็คือตอนนี้เรามีการรณรงค์เรื่อง การทิ้งขยะในชายหาดกับการทิ้งก้นบุหรี่ครับ
อุ้ยถ้าเป็นอย่างนี้เราคุยยาวแน่นอนเลยเชิญนั่งก่อนได้ไหมคะหนูมีเรื่องสอบถาม
เพื่อ ครับงั้นขออนุญาตนั่งครับครับ
เมื่อกี้ทั้งจำทั้งปรับคืออะไรคะหนูตกใจแล้วนะคะ
ก็คือ ปัญหาขยะของเราเนี่ย
ค่ะ
ติดอันดับโลกขยะทะเลนะติดอันดับโลกเลยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งก็เลยมีการออก คือกำหนดมาตรการนะเรื่องดูแลเรื่องชายหาดเรา คือก่อนที่เราจะออกมาตรการเนี่ย เราได้มีการ ให้นักวิจัยไปสำรวจก่อนแล้วว่าในก่อนเนี้ย ขยะไอ้ชายหาดเราเนี่ยจะมีพวกบุหรี่เนี่ยเป็นก้นกองที่ชาวไทยและชาวต่างประเทศสูบแล้วก็ใช้เท้าขยี้หมกลงไป
เยอะมากเลยลูกเช้ามาเนี่ยน้ำขึ้นนี่ตามริมนี่นะโหก้นบุหรี่ เป็นกระจุกกระจุกเลยอะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าน้อยลง ดูดไม่ใช่บางทีไม่มาดูดคนเดียวนะยืนดูดเป็นสองคนเขาก็ทิ้งตรงนั้นนะเอาเท้าเนี่ยเหยียบเหยียบเหยียบ เหยียบไปตรงนั้น <laughs> บอกหนูนี่ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่เขามาเจอเนี่ยนะเขาจับนะ เขาจับนะโดนปรับติดคุกด้วยโดนปรับด้วยโดนปรับเป็นแสน
คือนอกจากขยะชิ้นใหญ่ที่เราสามารถเก็บได้แล้วเนี่ย สิ่งที่เก็บยากคือก้นกองบุหรี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันจะคือวันหนึ่งก็จะถมลงไปในทรายไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับไอ้ขยะพวกนี้มันจะก่อให้เกิดสารท็อกซินสารหนูสารก่อมะเร็งแล้วมันจะไหลปนเปื้อนลงไปสู่น้ำทะเล แล้วก็มีผลกระทบต่อสัตว์น้ำ
อุ้ย
ที่เราต้องเอามารับประทานเป็นอาหารของเราอีกเป็น
อุ้ยตายละ
ครับ
คือบุหรี่นี่คือคนสูบก็สุขภาพเสียคนรอบตัวก็สุขภาพเสีย
ใช่ครับ
พอหมดประโยชน์แล้วในการสูบทิ้งไป
ทิ้งใกล้ตัวเลยฮะ
ยังก่อสารพิษอีก
ใช่ครับ
แถมชิ้นเล็กเก็บยากมากด้วย
ใช่ครับก้นบุหรี่นี่นะไม่ใช่ของคนไทยอย่างเดียวเพราะเราที่มาพิสูจน์ทราบเนี่ยมีทั้งก้นกองของต่างประเทศต่างๆที่นักเที่ยวพามาแล้วก็
บางทีเพื่อนบ้านเราเป็นแบบนิสัยอยู่แล้วเราไม่ว่ากันเรื่องนี้แต่พวกนั้นแต่ว่าระเบียบวินัยที่เขาต้องรู้ในประเทศเราเราก็ต้องบอก
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
คราวนี้พวกพี่ทำงานหนักเลยสิคะเนี่ยอย่างนี้คือต้องเดินประชาสัมพันธ์อย่างนี้ทุกวันเลยปะคะ
ก็ประชาสัมพันธ์ตลอดฮะเพื่ออะไรให้ชายหาดเราได้สะอาดแล้วก็ให้ทุกคนมีจิตสำนึกได้รับรู้แล้วก็ต่อไปเป็นสามารถไปถ่ายทอดบอกพี่น้องหรือเพื่อนๆที่ต่างจังหวัดต่อไปได้ว่าถ้ามาเที่ยวหาดบางแสนนะหรือชายหาดต่างๆใน 24หาด
เธออย่าทำอย่างนี้นะเธออย่าสูบบุหรี่นะ
ใช่ อย่าทิ้งขยะลงตรงนี้นะมีโทษหนักอะไรเงี้ยครับ
รับทราบนะครับว่าปัจจุบัน มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติ
แล้วก็มีการประชาสัมพันธ์เบื้องต้นว่าเราจะมีการจัดสรรพื้นที่สำหรับสูบบุหรี่ไว้ให้บริเวณใดในชายบางแสนนะครับแล้วสำหรับผู้ที่ยังฝ่าฝืนอยู่ท่านจะมีโทษอะไรบ้างเราก็พยายามประชาสัมพันธ์ประกอบกับเทศบาลเนี่ยเรามีงานป้องกันและควบคุมโรคเราจะมีการให้ความรู้ด้วยว่าบุหรี่เป็นโทษต่อตัวเองและผู้อื่นอย่างไรก็คือเราทำไปทั้งแนวรุกแล้วก็แนวที่เป็นการป้องกันด้วยนะครับให้เขาเห็นว่าทำไมถึงพรบตรงนี้ถึงมีความสำคัญ
ที่ของหน่วยเฉพาะกิจฉลามขาวนะครับที่มาดูแลชายบางแสนแล้วก็
โทษตัวใหม่นี่นะครับของพระราชบัญญัติตัวนี้เนี่ยค่อนข้างสูงก็คือว่าถูกปรับเนี่ยสูงสุดถึง 100,000 บาทจำคุกเนี่ยถึง 1 ปีเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่า get attention ก่อนหมายถึงว่าดึงความสนใจให้กับประชาชนนักท่องเที่ยวว่าโอ้โห ทำไมโทษแรงจังบางคนก็จะมาบ่นโอ้โหการไปทำโทษอย่างอื่นร้ายแรงกว่านี้ยังแบบโทษไม่แรงเท่านี้เลยแต่ตรงนี้มันถือว่าเป็นการกระแสที่ดีในการที่ทำให้คนเนี่ยพูดถึงโทษตรงนี้เราก็มีการปฏิบัติจริงด้วยนะครับคือทางเทศบาลเนี่ยเรามีการเรียกว่า บริการให้เกิดการบังคับใช้กฎหมายอย่างให้แท้จริงโดยการร่วมมือกับทางทช.นะครับทางเจ้าหน้าที่กับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งรวมถึงเจ้าที่เทศบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งจะเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายเนี่ยเราก็เคยมีเคสว่าคือพูดง่ายๆว่าเราต้องมีการ เชือดไก่ให้ลิงดูนะครับภาษาชาวบ้านเพราะมิเช่นนั้นเนี่ยชาวบ้านก็บอกว่าออกกฎหมายมาเท่านี้เองเอาไว้ขู่แต่ว่าทำอะไรไม่ได้แรกๆเราจะมีการพูดคุยกันก่อนมีการเหมือนตักเตือนโดยเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปคุยว่ามันทำไม่ได้แล้วนะต้องเป็นอย่างนี้ถ้ายังมีการฝ่าฝืนอีกเนี่ยเราก็ดำเนินการเปรียบเทียบปรับไปที่สถานีตำรวจนะครับซึ่งก็มีเคสแล้วครับ ปัจจุบันเนี่ยถ้ามาเทียบพื้นที่ต่อตารางเมตรที่เราไปขุดคุยในช่วงที่เราทำวิจัยกันนะครับจำนวนก้นบุหรี่บริเวณชายหาดบางแสนเนี่ยลดลงไปมากกว่า 50% แน่นอนนะครับแล้วก็จำนวนผู้สูบบุหรี่บริเวณชายหาดเนี่ยก็ลดลงกว่า 50% เพราะฉะนั้นก็จะทำให้สุขภาพทาง ของนักท่องเที่ยวแล้วก็ทางผู้ประกอบการเองเนี่ยดีขึ้นสิ่งแวดล้อมดีขึ้นเนื่องจากว่าขยะก้นบุหรี่เป็นขยะที่กำจัดได้ยากแล้วก็อยู่ทะเลเนี่ยบางทีก็น้ำพัดลงไปในทะเลอาจจะเป็นอันตรายต่อสัตว์ทะเลได้ตรงนี้คือลดลงไปเป็นจำนวนมากก็ในอนาคตเนี่ยทางเทศบาลเราคงจะต้องเอาพรบตรงนี้มาประกาศเพิ่มขึ้นว่าจริงๆแล้วไม่ได้ครอบคลุมแค่ตัวก้นบุหรี่หรือว่าการสูบบุหรี่เท่านั้นนะครับยังเป็นขยะที่ทิ้งจาก มือมนุษย์เนี่ยสู่ทะเลสู่พื้นที่ชายหาดด้วยซึ่งตรงนี้ส่วนใหญ่คนจะไม่ทราบคุณจะไปเข้าใจว่าเฉพาะบุหรี่นะแต่จริงแล้วขยะที่ท่านพาเข้ามานี่แหละตรงนี้ก็มีโทษด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะเราเริ่มจากบุหรี่แล้วเราก็จะเพิ่มไปด้วยว่าขยะเนี่ยก็จะควบไปด้วยครับเพื่อที่จะเป็นการทำให้สิ่งแวดล้อมแล้วก็ชายหาดสวยขึ้นนักท่องเที่ยวก็มามากขึ้นแน่นอนครับ
เป็นไงฮะบรรยากาศสดชื่นสบายไหมฮะ
สดชื่นหนึ่งอากาศดีมากค่ะอากาศดีมากสดชื่นชายหาดสะอาด
ครับ
แล้วก็ทุกอย่างเป็นระเบียบหมดเลย
ใช่เราก็ไม่รำคาญเรื่องควันบุหรี่ข้างๆใช่ไหมฮะนั่งสบายสูดบรรยากาศโอโซนได้เต็มที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พักผ่อนได้เต็มที่ครับ
ตอนนี้พี่สถาพรเนี่ยต้องการหนูมากแน่ๆเพราะว่าหนูเนี่ยเป็นกระบอกเสียงที่ดังมาก
ใช่ครับ ใช่ครับสื่อมวลชนได้ดีมากเลยครับ
<laughs> คุณพี่อยากได้กระบอกเสียงเสียงดังๆคนนี้ไปช่วย
เต็มที่ครับอยากได้เลย
รณรงค์ไหมคะ
อยากได้เลยครับ
ได้เลยค่ะ
ยินดีเลยครับครับ
เดี๋ยวหนูจะไปบอกทุกคนว่าห้ามสูบบุหรี่
ครับ
ถ้าสูบแล้วตีเลย
ดุจังนะครับ
<laughs> ให้หนูไปช่วยนะคะ
ครับครับได้ครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูไปเลย แม่จ๋าเดี๋ยวไปปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติกันนะจ๊ะ
ขออนุญาตก่อนนะครับ
ได้จ้ะเดี๋ยวมานะจ๊ะ
ครับ
ไปค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะ ขออนุญาตใช้เสียงนะคะ ใครที่คิดนะคะว่าจะควักบุหรี่มาสูบคิดก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเราจะปรับท่านทันทีนะคะ ไม่เกิน 100,000 บาทจำคุกไม่เกิน 1 ปีนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนจะสูบนะคะ เราจัดบริเวณให้สูบแล้วที่ฝั่งตรงข้ามถนนด้านนู้นนะคะ อันนี้เป็นสติกเกอร์นะคุณพี่จะแปะที่ไหนก็ได้
ครับ บุหรี่ครับแล้วเราทราบยังครับมาที่นี่เขาห้ามสูบบุหรี่ห้ามทิ้งขยะชายหาดบางแสน
ใช่ค่ะเพราะเราก็มีถุงขยะส่วนตัวของเรา
ค่ะ
อ๋อดีมากเลย
เฮ้ยน่ารัก
เนี่ยไงคะเพราะว่าเราก่อนจะกีลับเราก็ต้องมีถุงขยะของเราเก็บกลับบ้านด้วย
ทำด เฮ้ยมีวินัยน่ารัก่
ใช เพราะเรารู้ว่าหาดบางแสนต้องสะอาด
โอ้ยคุณพี่ประชาสัมพันธ์ปะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
เอาไมค์ไปเลยเอาไมค์ไปเลย
ใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่
ใช่เพราะเรา
เดี๋ยวนี้หาดบางแสนนอกจากที่จะปลอดบุหรี่ปลอดก้นบุหรี่แล้วปลอดขยะแล้วแยกขยะด้วย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากนะคะ
ครับ มากครับ
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ชายหาดบางแสนนะคะตามเรามาค่ะ คุณแม่ คุณแม่นอนสบายเลยคุณแม่รู้ไหมเนี่ยว่าคุณแม่เวลาเจอลูกค้าจะสูบบุหรี่ลอยลงไปในทะเลแล้วจะสูบบุหรี่คุณแม่ต้องพูดอะไรกับเขาบ้าง
ต้องบอกเขาว่า
บอกเขาว่าอะไร
สูบบุหรี่ตรงนี้ไม่ได้ค่ะ
สูบตรงไหนได้
เขาจะมีที่สูบ มีที่ให้สูบอยู่
แต่ถ้าเกิดว่าสูบปั๊บคุณแม่จะบอกเขาว่าไง
บอกเขาว่าสูบตรงนี้ไม่ได้ค่ะ
แล้วจะโดนอะไรถ้าเกิดสูบ
จะโดนปรับ
เก่งมากเลยค่ะนี่เด็กปั้นใช่ไหมคะ
เยี่ยมเยี่ยมเลยครับ ก็ผู้ประกอบการครับ
ปั้นทั้งชายหาด แม่ไม่สูบอยู่แล้วแต่ว่าเขารณรงค์ไม่ให้สูบบุหรี่กันแล้วพวกแม่ไม่ต้อง
ไม่อยากพูดถึง
มันเหม็นนะเนาะมันเหม็นโอ้โห ไม่ต้องห่วงเลยแม่จะไม่เหม็นอีกต่อไปแล้วเพราะว่าเขาไม่ให้สูบ
ไม่เคยดูดไม่เคยดูดจ้ะ
เราก็จะไม่เหม็นแล้วจ้าแม่จ๋าฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ
ขอบใจจ้า
จ้านี่ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ ต่อไปหนูจะได้มานอนกลิ้งเกลือกบนชายหาดได้อย่างที่ไม่ต้องกลัวว่าจะมีสารเคมีอยู่บนทราย
ใช่อย่างสวยงาม ครับ
บอกต่อเพื่อนด้วยนะลูก มาเที่ยวบางแสนสนุกมากเลยค่ะ วันนี้ได้มาเก็บขยะกับพี่ๆน้องๆนะคะแล้วก็ได้มาเก็บขยะก้นบุหรี่ด้วยค่ะ สิ่งเล็กๆ ที่เราคิดว่าไม่สำคัญที่เรารู้สึกว่า เอ้ย แค่ก้นบุหรี่เองไม่เป็นไรหรอกนะก้นบุหรี่เราคนเดียวไม่เป็นไรหรอกนะ1 คน100 คน1,000 คนล้านคนเศษขยะพวกนี้มันไม่ได้ย่อยสลายง่าย ๆนะคะ พี่ๆเขาบอกว่าก้นบุหรี่เนี่ยกว่าจะย่อยสลายได้เนี่ยเป็น10 ปี ดังนั้น ช่วยกันดีกว่าค่ะ ช่วยกันรักษาเพื่อพวกเราเอง เพื่อท้องทะเล เพื่อสัตว์ในท้องทะเล และเพื่อลูกหลานรุ่นต่อไปของเราจะได้มีหาดทรายสวยๆท้องทะเลที่สะอาดปลอดภัยน่าเล่น ที่สำคัญประเทศของเราค่ะ จะได้ภูมิใจต้อนรับนักท่องเที่ยวได้อย่างสบาย พร้อมกับบอกทุกคนว่าเรามีชายหาดที่สวยงามและสะอาดมากๆค่ะยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่ามาที่ชายหาดบางแสนหรือชายหาดทั่วประเทศเลยนะคะ เก็บขยะไม่ทิ้งก้นบุหรี่ ไม่สูบบุหรี่ รักษาทะเลและชายหาดของพวกเรากันไว้นะคะ
ใจลุกขึ้นยืน บนพื้นดินที่มี จากนี้ไปจนทุกที่
ร่วมคิดร่วมใจสร้างไทยไปด้วยกัน
ร่วมกันสร้างเมืองไทยให้สดใส